สวัสดีตอนเช้าๆที่บางบัวทองนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงอากาศเริ่มจะหนาวนิดๆนะฮะเริ่มจะเย็นมาแล้วนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มารับชมกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 กันนะฮะตัวนี้เป็นผ้าเนื้อทรายนะฮะสภาพในคลิปเลยนะฮะ เป็นผ้าเนื้อทรายครับผมขนาดไซส์ก็ตามป้ายเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานผ้าด้านนะครับ งานผ้าด้านสวยๆเข้มๆกันทุกตัวเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นงาน super black ครับผม จะเป็นงาน super black ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นงานผ้าด้านอีกหนึ่งตัวฮะ สภาพสวยๆเข้มๆกันทุกตัวเลยนะครับ ลูกค้า มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นงานผ้าทรายอีกหนึ่งตัวนะฮะ เป็นงานผ้าเนื้อทรายลายละเอียดยิบเม็ดทรายนี่ละเอียดยิบครับผมสวยคลาสสิกครับมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นงานผ้าด้านครับผม ถ้างานป้ายหนังแท้แบบนี้นะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับจะมากับแซกสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้เลยนะฮะทุกตัวนะครับ ถ้างานป้ายหนังแท้จะมาคู่กับแซกตัวนี้สีน้ำเงินเข้มทุกตัวครับที่ขายมาครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวไหนครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 096 151 9525 สวัสดีครับ